นี่ครับนี่เด้อเด้อเด้อ
เนี่ยพี่เนี่ย
นี่ครับดอกก้านครับ
มันหอมไหมเนี่ยห้ามออก มันตัวนี้
ไหนก็ ที่ทำไมล่ะ อันนี้ครับถอยใกล้ครับนี่ห้องไหนวะ ดอกก้านเนาะ
เป็น
อือหือ
หอม
ดอกก้านหอมนี่ครับ สวัสดีครับวันนี้คิดถึงบ้านนา channel นะครับ วันนี้นะครับ จะมา เอวป่า ตามกันไปเลยนะครับ จะมาเก็บผักครับ เนาะจะมาเก็บผัก หากินวิถีชีวิต คนบ้านนอกครับผม จะมาเก็บผักหน้านี่เนาะว่าจะมีห้องน่าจะมีหน่อไม้ ไปแกงกินกันนะครับ หน่อไม้ช้างเนาะ ผัก ดอกก้านเนาะขอจะมีก็ครับดอกก้าน บางคนถามว่าดอกก้านคืออย่างนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ชายป่า ชุมชนนะครับเนาะ นี่ครับ ผักกูดนะครับเนาะวิถีชาวบ้าน พืชผักขึ้นที่ก็ ขึ้นที่เอา
แต่ก่อนนี้ตอนนี้เป็นน้ำหมดเลยนะ
นี่ครับเป็นลำธารเนาะ
น้ำเป็นน้ำตก
เริ่มแรกก็ใส่ยากันยุงกันก่อนยุงเยอะครับอ่ะปู
แต่ต้องระมัดระวังนะเจ้า ไฟ
ระวังไฟด้วยนะครับ
ต้อง
อ่ะปูจุดกันยากันยุงถือไปนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนตอนนี้เป็นลำธารนะครับลำธารตอนนี้ น้ำมันแห้งเนาะ ตามยากันยุงกันนะครับ เพื่อป้องกันเนาะ แต่ก็ต้องระวังไฟนะครับถือไป ซอกฟิลก็มีแต่ชุดยากันยุงตัวนี้จะไล่ดีกว่านะครับ นี่ครับป่าบรรยากาศโอ้ธรรมชาติครับผม ครับนี่ครับ ระหว่างทางในการเดินทางเนาะ อึ๊บอึ๊บ นี่ครับโอ้ยมาหิน มาหินสวยครับมาหินก้อนใหญ่ ครับ ทีมงานเขาก็เดินนำหน้าปุ่น ระหว่างทางครับ ธรรมชาติ เนี่ยเอาขวาไปเลยครับ เดี๋ยวไปหาดูนะครับ ว่าเราจะได้อย่างห้องครับวันนี้ นี่ครับ
ได้ล่ะ
นั่นอย่าง
เป็นน้อง
ไปดูเป็นต้นกันเด้อ
นี่นี่นี่ใส่ใส่นี่
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยอย่างพี่เคียเขาหลงนี่ก็หลงนั่น นี่ครับนี่เด้อเด้อเด้อ
เนี่ยพี่เนี่ย
นี่ครับดอกก้านครับ
มันหอมไหมเนี่ยห้ามออก มันตัวนี้
ไหนก็ ที่ทำไมล่ะ อันนี้ครับถอยใกล้ครับนี่ห้องเหรอ ดอกก้านเนาะ
เป็น
อือหือ
หอม
ดอกก้านหอมนี่ครับ เราจะมา เก็บกันมานี่เนาะ ดึงเลย วิธีดึงครับนี่ อย่างหน่อยโอ
ดึงอยากอะไรกะ
้
นี่ออกนี่ได้ขายได้เนี่ย
ครับอืม นี่ครับดอกก้าน
อันนี้ไม่ได้ออกข้าง
อ่า ครับอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยมันก็เจ๊
ไหน เออเนี่ยต้นครับนี่
ศูนย์ไปกับ
นี่อย่างเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัว นี่เราจะเก็บกันครับวันนี้ครับ
คุณเอาไปนะอันใหญ่ๆนะไหมนะ
เออนั่นก็แม่น
ก้านใหญ่ๆนะ
เข้าลกเล่ไป เยอะครับ นี่ครับเอฟ
เนี่ยแม่นไหมเนาะ
ซี แม่นละแม่นละ อ่ะดึงเลย
พัดบางข้างเอาดิ
เออเห็นไหม เห็นไหมโอ้
มัน
นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันไปเรื่อยๆกันนะครับเนาะ เดี๋ยวดูด้านหน้าต่อไปว่าจะมีอย่างครับครับผมนี่ เอฟ ซี ครับโอ้นี่หนึ่งต้น นี่ครับเป็นนี่ครับ นี่เป็นใบเนาะ
นี่อีกหนึ่งต้น
ไหนครับดูก่อนดูก่อนเออดึงเลย โอเค ก็คือเป็นบุกชนิดหนึ่งเนาะแต่ จอกหน้านี่นะครับ ไหนต้นหนึ่ง เออต้นไม่พอใหญ่ครับ
เอา
โอ้ปุ่นปุ่นเอาเอาเลยเอาเลย ปุ่นต้นหนึ่งนะละปุ่น ต้นกลางนะเอาต้นเดียวดีกว่าไป นี่ครับ นี่ต้นหนึ่ง ก็คือบุกชนิดหนึ่งนะครับ แต่คนเมืองแต่แต่ห้องดอกก้านนะโอเคหั่นต้นครับหั่นต้น นี่ครับ
ไหน
นี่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  โอ้ต้นใหญ่เลย โอ้ นี่ครับ เอฟ ซีครับ
โอ้
เยอะมาก นี่ครับหนึ่งต้น นี่ครับนี่ครับ signature ที่ว่าที่เป็น เป็น มีราคาแพงมากเลยครับนี่ แต่คนกิจจ้างนะครับเนาะ อ่าตัวนี้ก่อน
ต้นนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก โอ้ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่นี่ก็ก็ดึงเลยดึงก็เก้ามันก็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 ดึง โอ้ ไหนขอดูหน่อย ไหนขอดูหน่อย
ถ้าจะอีจะงามกะ
กำตรงๆเลย ฮะ
ถ้าต้นจะอีจะงามเลย
อ่า โอเคจะเป็นภาพหน้าปกเลยขอดูดีๆอ่าโอเคครับ นี่นี่นี่ต้นเนี่ยครับ นี่ครับนี่ดูการที่เป็นตัวเป็นดอกเนาะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ
ไม่ยาก
นี่สองมือเลย นี่ครับ หากินแบบบ้านๆครับไม่จะขึ้นไปสูงครับป่าชุมชนใกล้ๆ โอ้ สวยจังเลย โอเค เดี๋ยวหาต่อเลยครับ อาจจะมีดงเยอะกว่านี้เนาะ ครับผมนี่นะครับกะเก็บมาได้ประมาณสักสักมือสักกำสักครู่เนาะ นี่ครับก็ได้เยอะพอสมควรครับอันนี้อ่อนๆครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็ ดอกก้านหรือว่าดูก้านนะครับตัวนี้แก่ละ จะเก็บเม็ดมันนะครับจะไปเพาะที่บ้านเนาะสามารถปลูกลงดินได้นะครับ ดอยนี่ก็ เยอะมากครับ เป็นป่าชุมชนนะครับเยอะมาก เพราะว่า บางคนกับหู้กินนะบางคนไปกับหู้กิน ได้หน่อไม้แต่ครับ <laughs> หน่อไม้หุ่นไฟแต่ปีนี้ไฟมาไหมเนาะ หนึ่งหน่อครับเก็บไปเรื่อยๆให้แกทำกับข้าวครับ นี่ครับ เลี้ยงแล้วสวยงามว่ะ นี่ครับถ้าคนบะเกาเนาะเป็นหูเลยครับว่าคือต้นอย่าง นี่ครับดอกก้านขอดูต้นนี้สมบูรณ์แล้ว นี่ครับ แกงใส่ป่าเผาแกงใส่ป่านี่เหมาะหอมครับบะคันครับ เนาะ ต้นดอกก้าน ครับเก็บไปแจกญาติพี่น้องเนาะ ไหนขึ้นมาละออกกำลังกายเลยครับวันนี้ ดอกก้าน ดอกก้านลูกก้านแล้วแต่จะห้องเนาะ คนเคยกินนะครับ นี่ครับหน่วยนี่นะหน่วยมันสุกนะครับนี่นะเก็บไปปลูกได้ครับ
อ๋อนี่น้อยเลยนะ
อ่าใช่ใช่ เนี่ย นี่ครับหน่วยมันต้นมีทั้งใบครับทั้งมีทั้งดอกเนาะแต่ดอกจะ ถ้าขายกันมีมูลค่าเยอะกว่าใบนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ ไข่ต้นบุกต้นน้อยครับนี่เก็บนะนี่ นี่ครับนี่ที่เป็นใบครับถ้าเป็นดอกอีกขึ้นมาเป็นดอกที่มันพอเป็นนี่อันนี้ก็เหมือนกันครับ ประเภทเดียวกันพอจากสีสังเกตจากนี่ครับลายสี ดอกก้านครับเป็นตุนชนิดหนึ่งเนาะแต่เป็นบุก
หมาป่าไทยหมาป่า
มาบ้าน <laughs> นี่หมาไข่มูครับมาพูดอะ <laughs> หมาพัน ไม่เอาปลากันมาซอเฮ็ดนะครับเนาะมาเก็บเฮ็ดเก็บอย่าง นะบรรยากาศธรรมชาติ เขียวครับฝนตก เดี๋ยวไปเก็บกันต่อสักเล็กสักน้อย แล้วก็จะกลับกันนะครับ ครับตอนนี้นะครับ บุป่าฝ่าดงครับพี่น้อง
เราเดินมากันกี่ชั่วโมงเนี่ย
ปัตตปุน พอเรามีก็ เดินประมาณชั่วโมงกว่า หรือว่าเก็บสองชั่วโมงแหละ นี่ครับ ชันมาก ครับธรรมชาติเนาะ มาเก็บ นี่ครับ ดอกก้าน ปุ่น มีเรื่อยๆครับ นี่นี่นี่ต้นนะครับ นี่ครับสวยงาม อู้ ปุ่น ครับทีดึงเออแขวดตกดอย แขวดปุ่นต้นนึงเด้อ เยอะครับ นี่นี่ที่เป็นดอกอะไรห้าตัวเนี่ย นี่ดอกแกนะครับเราจะเอาต้นไปเพาะปลูกที่บ้าน อิดครับ หาแบบนี้ แต่ละดอยอาจจะเหมือนนี้นะครับเนาะแบบนี้ครับนี่ต้นนะ ได้เยอะ อันนี้ได้ดอกก้านครับหน่อไม้บักเคมีครับ
จิ้งขนาดไหนดูดอย
ไหน นี่ครับ
จิ้งมาก
ปูนเขาต้องห้วยหลุมนะครับ
คือแบบถ้าผเลิดจิ้งลงไปแล้ว
ลองจี้เราต้องห้วยหลุมนะ นะครับเราเลือดลงไปนะครับเป็นปลาซางนะครับต้นอันนี้ผมสังเกตนะครับมาเก็บเนาะ มันจะออกอยู่ นี่นี่ต้นนึง จะออกอยู่กับปลา ปลาไผ่นี่นะครับ ถ้าเป็นปลาอื่นมาออก แต่ละต้นนี่มันจะออกเป็นเป็นอ่า เป็นมูนะครับเป็นห้องแบบไหนออกทีละต้นเนาะ นี่ครับผมใจมือเปล่าเรียดกับบักคันนะครับถ้าปกตินี่ตูนทั่วไป ถ้าเก็บ มันจะคันเนาะนี่ครับคนทีมงานเขา คือหันหาเขาพูดถึงคน เตรียมกระสอบละ ครับของกิน บ้านเฮาเนาะเงียบบะเกาเฮาคนเมืองคนบางบ้านอาจจะไม่เคยกิน ครับตุน นี่ โอ้ย ครับกำไส ใส่กระสอบไว้อึ๊บ ครับดูผลงานก่อน
ตัดตัดไว้เลย
นี่ครับ ตัดใบหน่อย โอเค ตัดใบมาทิ้งด้วยเนาะ เอาเฉพาะก้านนะครับ เป็นวงดอกก้านเนาะกินก้านแกงใส่ปลานะครับ นี่ครับ ทำกับข้าวอร่อย คนก็กินหอมเนาะ คนบ้านเตี่ยบ้านบ้านเปิ่นบ่เคยกินเนาะอาจจะมามีก็ได้ แต่ผืนป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวพักหนึ่งก่อนโอ้ดูมะพร้า เดี๋ยวซูมมาดูครับ สวยครับ นี่ครับ เป็นปลาสวยวันนี้มียุงครับมาแล้วแล้วยุงเยอะ เท่านี้อากาศปลอดโปร่งครับ ดูครับโอ้โห ผืนป่าเขียวขจี ครับสวยงามครับบ้านเฮา ปีนี้มันมีไฟป่านะครับ พักหนึ่งก่อน กินน้ำ โอเคครับ เดี๋ยวไปเก็บต่อกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้นะครับ กับปอละ เนาะ นี่ครับ ตัดเดี๋ยวเออเนี่ยเป็นดอกงามๆนี่นะครับ งาม ดอกก้าน เนาะลูกก้าน เป็นหอมกี่ห้องอย่าง เป็นบุกชนิดหนึ่งนะครับ คนเมืองไปห้องดอกก้าน เหมาะครับนี่ เป็นดอกนี่ สวยงามครับ นี่ครับอร่อย ไปแกง ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับเก็บกันมา สองชั่วโมงพอดีครับ อ่ะ ขึ้นดอยกี่ตกดอยเต่าครับบัด เซฟบีบี <laughs> สรุปผลงานกันก่อน นี่ครับเอ๊บ เออนี่ นี่ครับเก็บกระสอบ เนาะ ตัดถ้าเป็นใบนะครับ ตัดใบมาทิ้งเนี่ย นักครับได้แบกลงไป เสียพลังงาน
ที่เป็นดอกปีกก็ได้เป็นดอก
<laughs> นี่ครับ คนรุ่นหลังบักเกยหันเนาะบักเกยกินพร้อมครับ คนบักเกาเป็นหูครับมาเก็บกินของ เป็นของเลี้ยงโลกเนาะ นี่ครับธรรมชาติสรรสรรสร้างให้เนาะ
โอ้โห
เอาบักเก็บไปหมดครับเก็บพอพอกิน แจกปีแจกน่อง ของงามๆทำแกนนะทำกันนะ สองกัน ที่ห้องดอกก้านนี่คืออย่างเพราะว่ามันออกมาช่อเดียวนะครับเตรียมถ่ายให้พอตะกี้เนาะ ใกล้ๆนี่มีมันก็ ต้นหนึ่งจะออกมาหนึ่งต้นสองต้นสองต้นหมอเป็นหมอเป็นกอเนาะ มีทั้งใบมีทั้งดอก ถ้าเป็นดอกนี่ห้องดอกก้านนี่ครับเป็นห้องดอกก้านดอกแบบนี้นะครับ
มันจะเลยมาลีปะนะ
แต่อันนี้ แก่ไปละเนาะจะเอาไปเป็นเจี้ย นี่ครับนี่แบบนี้กำลังดีครับเป็นดอกครับดอกก้านนี่ ดอกก้านหอม นะครับ โอเคครับ อี พี นี้ขออนุญาต จบคลิป ก่อนนะครับเหนื่อยมากเดี๋ยวจะแบกลงดอยแฮม ไกวถึงรถกับไก่พอสมควรนะครับเนาะ นี่ครับป่า เอฟ ซี มีเอลป่าครับวันนี้ ได้หันของผักหายากเนาะ ก็ถือว่าหายากในสมัยนี้นะครับ ครับผมขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน เฮ้ครับสวัสดีครับผม